ให้ให้ฝึกโยคะกันที่บ้านวันนี้เป็น Flow โยคะนะคะท่าง่ายๆฝึกได้ในทุกๆวัน เดี๋ยวเราเริ่มจากการเหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ สะบัดขา ตีเอาใต้น่องตีที่พื้นนะคะ หมุนข้อเท้า คลายข้อเท้ากันนะจ๊ะ หมุนกลับ reverse ค่ะ มาบนขาซ้ายค่ะ ปัทมาค่ะ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดู ใครไม่ได้เอาขาขวาขาซ้ายวางด้านล่างได้นะคะ เห็นไหมสองข้างไม่ตรงไม่เข้ากันเรื่องปกตินะคะ หายใจเข้ายกมือพนมสูงค่ะ หายใจออกพับตัวก้มลงมาหน้าผากวางพื้นนะคะ พับจากแกนกลางลำตัวนะ สติอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนะคะ เวลาขึ้นยกแขนแนบหมุนข้อเท้าค่ะ แล้ว reverse หมุนกลับค่ะ ขาชิดกันนะคะ เราจะทำปัจจิโมตนาสนะนะคะ ฝ่าเท้าตั้งขึ้นตรงๆ หายใจเข้ายกมือพนมสูง หายใจออกยืดตัวก้มลงจับปลายเท้า พับตัวจากแกนกลางลำตัวนะคะจะเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกพับลำตัวลงค่อยๆยืดหลังกันนะ งอศอกช่วยเพื่อให้ลำตัวเราเข้าใกล้กันกับหน้าขาพื้นนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น วางมือด้านหลังปลายนิ้วมือขันเข้าหาสะโพกนะคะกางนิ้วออกมากๆค่ะ reverse plank นะคะ หัวไหล่เปิดไปด้านหลังค่ะ เก็บท้องใช้แกนกลางลำตัว ยกสะโพกขึ้น ดันลำตัวขึ้น ปลายเท้าติดพื้นนะ ใครไหว ทิ้งศีรษะลง ต้องมีการหายใจนะ ลดลงค่ะ ดึงฝ่าเท้าประกบกันค่ะ ขยับขาขึ้นลงเบาๆ butterfly ค่ะ หายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกพับตัวก้มลงค่ะ พับจากแกนกลางลำตัวนะคะ เวลาพับนะ ใช้ศอกดันหน้าขาให้ติดพื้นเพิ่มนะคะ วางหน้าผากที่พื้นได้วาง วางไม่ได้ไม่เป็นไร วางคางได้วาง หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ตั้งเข่าขึ้นค่ะ เท้าชิด แยกเข่าออกประมาณความกว้างเท่ากับหัวไหล่นะคะ เหยียดแขนไปด้านหน้า แล้วค่อยๆ ยกตัวขึ้น เหยียดแขนตรงไปด้านหน้าแล้วยกตัวขึ้นยืนค่ะ แล้วยืนขึ้นค่ะ วางแขนข้างลำตัวค่ะ แล้วหลับตาลงเบาๆ สติอยู่ที่ลมหายใจนะคะ ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ ต่อไปเป็นท่าต้นไม้นะคะ เป็นแบบ variation นะคะ ใครที่ไม่ได้ทำต้นไม้ปกติได้นะคะ ใครเหย่งส้นเท้าขวา ถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าซ้ายค่ะ ยกขาขวาขึ้นมาเบาๆค่ะ เท้าซ้าย กดลงกับพื้น เอาเท้าขวาพาดหน้าขาซ้าย หงายฝ่าเท้าขึ้นมา ให้หลังเท้ากดล็อกลงไปที่ ขาซ้ายนะคะ ไม่แอนก้นนะคะ เก็บท้องหน่อยนะ ใครไม่ได้ทำต้นไม้ปกติเลย วางไว้ที่ขาซ้ายด้านในแค่นี้ได้นะ ประนมมือที่ตรงกลางหน้าอกค่ะ หายใจเข้า ยกมือพนมสูงค่ะ ค่ะลดมือลงค่ะพับขาขวาไปด้านหลังค่ะ จับข้อเท้าเดี๋ยวจะหันข้างให้ดูนะ หายใจเข้า ยืดอกขึ้นค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้นค่ะ ค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้านะคะ ค่ะลดลงค่ะ มีเอ็นหน่อยนิดหน่อยนะทรงตัวไม่ดีก็ อุ้งเท้าซ้ายจะรู้สึก รับน้ำหนักเยอะอาจจะรู้สึกเจ็บนิดหน่อยได้นะ อยู่ในท่าภูเขาอีกรอบค่ะตั้งสมาธิก่อนขึ้นนะจะได้ทรงตัวได้นะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆเขย่งส้นเท้าซ้ายถ่ายน้ำหนักไปที่ส้นเท้าขวาค่ะยกขาซ้ายขึ้นมาเบาๆเอามือจับที่ ปลายเท้าค่ะเอาเท้าซ้ายพาดที่หน้าขาขวาค่ะ ให้หลังเท้าพาดนะคะหงายฝ่าเท้าออกด้านนอกนะคะใครไม่ได้เป็นท่าต้นไม้วางไว้ที่ต้นขาขวาด้านในแทนนะคะแล้วไม่แอ่นก้นนะคะยืนเก็บท้องเขมวท้อง พนมมือที่อกค่ะ หายใจเข้ายกมือพนมสูงค่ะ ใช้แกนกลางลำตัวเก็บท้องนะคะค้างไว้ค่ะ ค้างไว้ หาจุดโฟกัสหนึ่งจุดในการมองนะคะจะได้ไม่ล้มนะ ลดมือลงค่ะ พับขาซ้ายมาด้านหลังค่ะ เหยียดแขนขวาขึ้นด้านบนค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆยกขาซ้ายนะ ค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้าค่ะเดี๋ยวจะขอขยับนิดนึงนะ ค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้าช้าๆนะคะช้าๆจริงๆนะเดี๋ยวล้มนะ ลดลงค่ะสะบัดผ่อนคลายขาค่ะ Downward facing dog นะคะ กดหัวไหล่ห่างหูนะเตะขาขวาขึ้นด้านบนค่ะ แล้วเบ้า หายใจออก ก้าวเท้าขวาวางพื้นระหว่างมือค่ะลดสะโพกขึ้นลงค่ะ เบ้า แล้วหายใจออกพร้อมกับการเบ้า เท้าซ้ายเหวี่ยงเหยียดเต็มฝ่าเท้าค่ะ และเหยียดขาขวาตึงค่ะใครวางเต็มฝ่ามือได้วางค่ะน้ำหนักที่เท้าสองข้างเท่าๆกันนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะแล้วพับงอศอก สังเกตว่าหน้าผากจะใกล้หัวเข่าเพิ่มค่ะ ดึงขาขวากลับไปด้านหลัง downward dog ค่ะ กดส้นเท้าลงนะ ยกขาซ้ายขึ้นสูงค่ะ หายใจออกเตะขาซ้ายขึ้นค่ะ ก้าวเท้าซ้ายวางระหว่างมือค่ะตั้งส้นเท้าขวาขึ้น แล้วเบ้าสะโพกลงพร้อมกับหายใจออก เท้าขวาเบี่ยงเหยียบเต็มฝ่าเท้าค่ะ เดี๋ยวเหยียด หัวเข่าขวาไอ้หัวเข่าซ้ายค่ะ ขาหลังเหยียบไว้แน่นๆนะหายใจผ่อนคลายยืดหลังขึ้นหายใจเข้าหายใจออกพับลำตัวลง พักเท่าที่ไหวนะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าค่ะความกว้างประมาณกว้างเท่าสะโพกค่ะหายใจเข้า โพกค่ะ ยืดหลังค่ะ หายใจออก เอามือจับที่ข้อเท้าและพับลำตัวลงค่ะ ประสานมือด้านหลังค่ะหายใจเข้า หายใจออกดันแขนขึ้น คอไม่เกร็งศีรษะทิ้งลงขอขยับนิดนึงอยู่เกร็งยืนนิ่งๆนะอย่าทำตามใจนะหมายถึงว่าอย่าขยับตามใจนะ ย่อเข่าเล็กน้อยค่ะโค้งหลังยกตัวขึ้นยืนช้าๆค่ะ หายใจลึกๆยาวๆค่ะ มือซ้ายวางที่เอวค่ะเหยียดแขนขวาขึ้นหายใจเข้าค่ะ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดู หายใจออกเอ็นไปทางซ้ายค่ะ ไว้กั้นหายใจนะค่อยๆเอ็นเท่าที่ไหวนะ หายใจเข้ายกกลับขึ้นมาค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ แขนขวาวางที่เอวแขนซ้ายยกขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกเอียงไปทางขวาค่ะ ดันสะโพกไปทางซ้ายนะคะ เปิดหน้าอกขึ้นนะเพดานนะ กลับขึ้นมาค่ะเท้าชิดกันค่ะ หายใจเข้ายกมือพนมสูงค่ะ หายใจออกยืดขึ้นเขย่งเท้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลดเท้าลงย่อเข่า แชร์โพสค่ะ สติอยู่ที่ลมหายใจนะคะ ศอกขาขวาข้ามขาซ้ายพนมมือด้านข้างค่ะมือยังอยู่กึ่งกลางหน้าอกนะ ลดมือขวาด้านนอกฝ่าเท้าค่ะ หายใจออกเหยียดแขนซ้ายขึ้นเหนือศีรษะแนบใบหูค่ะ หายใจเข้ายกมือพนมสูงยกลำตัวขึ้นค่ะ หายใจออกยกยืดขึ้นเขย่งเท้าค่ะ สั่นหน่อยนะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกลดเท้าลงย่อเข่า chair pose ค่ะ ทิ้งน้ำหนักไปที่ สะโพกนะ ศอกซ้ายข้ามขาขวาค่ะ บิดลำตัวมองไปด้านหน้า ลดมือซ้ายวางพื้นด้านนอกค่ะเหยียดแขนขวาขึ้นค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเหยียดแขนขวาข้ามศีรษะเห็นไหมสองข้างทำได้ต่างกันนะคะสังเกตว่าข้างซ้ายจะจะไปไม่ถึงแต่ข้างขวาทำได้ทุกคนก็จะคล้ายๆกันค่ะดูว่าข้างไหนเราไหวเนาะ กลับมาค่ะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นยกมือพนมสูงค่ะ หายใจออกลดมือลงวางพื้นค่ะ ก้าวหรือกระโดดไปด้านหลังเป็นแพลงค่ะ ไม่โด่งสะโพกขึ้นนะแพลงอ่ะ เหยียดแขนขวาขึ้นด้านบนค่ะ side plank ค่ะ ลดมือขวาวางพื้นกลับมาค่ะ plank ค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เบี่ยงไปทางซ้ายค่ะ แล้วยกแขนซ้ายขึ้นหาดาว มองไปตามมือซ้ายนะ ลดมือซ้ายกลับมาที่ plank อีกครั้งค่ะ จตุลังกาหรือ half จตุลังกาค่ะ หายใจเข้า upward dog ค่ะ หายใจออก downward dog ค่ะ หายใจลึกๆยาวๆค่ะ ยกขาขวาขึ้นสูงค่ะ พับขาขวาลงมาด้านซ้ายค่ะ แหงนหน้ามองข้ามไหล่ซ้ายค่ะ มองไปปลายเท้าขวาค่ะ เท้าซ้ายเหยียบพื้นแน่นๆนะ ให้สะโพกยกสูงนะ ก้าวเท้าขวาวางพื้นระหว่างมือค่ะ เท้าซ้ายเบี่ยงเหยียบเต็มฝ่าเท้าค่ะ หายใจเข้ายกมือพนมสูงค่ะ ยืดลำตัวยืดอกขึ้นค่ะ สติอยู่ที่ลมหายใจ ลดมือลงวางพื้นค่ะ ดึงเท้าขวากลับไป downward dog ค่ะ กดไหล่ห่างหูนะ ยกขาซ้ายขึ้นสูงค่ะ คว่ำสะโพกลงนะ ไม่เปิดสะโพกขึ้นนะ พับขาซ้ายลงมาด้านขวา หันหน้ามองข้ามไหล่ขวาไปค่ะ ให้เห็นปลายเท้าซ้ายนะคะ ก้าวเท้าซ้ายวางพื้นระหว่างมือค่ะ เท้าขวาเบี่ยงเหยียบเต็มเท้าค่ะ หายใจเข้ายกมือพนมสูงค่ะ นักรบหนึ่งค่ะ Warrior one ค่ะ หายใจเข้าออกปกตินะ ลดมือลงวางพื้นค่ะ ดึงเท้าซ้ายกลับมา downward dog ค่ะ กดส้นเท้าสองข้างติดพื้นนะ กดไหล่ห่างหูนะ ลำตัวเป็นเส้นตรงนะ ยกขาขวาขึ้นสูงค่ะ ใช้แรงท้องเก็บท้องนะ เกร็งก้นขวาไว้ด้วยสะโพก square นะโน้มไปด้านหน้าเป็น plank ค่ะ ตั้งส้นเท้าซ้าย เอาสะโพกลงมาขนานพื้น งอศอกจตุลังกาค่ะ ลดเท้าขวาลงหายใจเข้า upward dog หายใจออก downward dog ค่ะ หายใจลึกๆยาวๆค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอีกข้างนะ ใครจตุลังกาไม่ได้ฮะจตุลังกาได้นะคะ วางเข่าข้างหนึ่งก่อนได้ อีกข้างหนึ่งยกขาซ้ายขึ้นค่ะ เกร็งก้นซ้ายไว้นะ โน้มไปด้านหน้า plank ค่ะ ตั้งส้นเท้าขวา งอศอกจตุลังกาค่ะ วางเท้าซ้ายลง หายใจเข้า upward dog หายใจออก downward dog ค่ะ กดส้นเท้าติดพื้นนะ หายใจลึกๆยาวๆค่ะ ยกขาขวาขึ้นสูงค่ะ ก้าวเท้าขวาตรงกลางระหว่างมือค่ะ ย่อลำตัวขนานพื้นกางแขนออกค่ะมองไปตามมือขวาค่ะ หงายมือขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกเหยียดแขนขวาข้ามศีรษะค่ะขออภัยต้องหันสะโพกให้ดูนะเดี๋ยวข้างซ้ายจะเห็นเต็มๆนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ นับลบสองค่ะ หายใจออกลดมือขวาวางพื้นด้านในหายใจออกเหยียดแขนซ้าย ข้างใบหู แล้วมองขึ้นหาเพดานค่ะ สอดแขนขวาลอดใต้ขาขวาค่ะ แล้วแขนซ้ายอ้อมไปจับค่ะ แขนซ้ายอ้อมไปจับกับมือขวาแล้วเปิดไหล่ซ้ายขึ้นนะ ยืดลำคอขึ้นหาเพดานนะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยืดขาขวาเข่าตึงค่ะ ยังมองข้ามหัวไหล่ซ้ายอยู่นะ ยืดเท่าที่ไหวนะงองอเข่าได้เล็กน้อยไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลนะคะ ย่อเข่าขวาค่ะลดมือลงวางพื้นค่ะดึงเท้าขวากลับไปค่ะ down dog ค่ะ กดหัวไหล่ห่างหูนะ ยกขาซ้ายขึ้นสูงค่ะ ก้าวเท้าซ้ายตรงกลางระหว่างมือค่ะ เหยียดแขนออกค่ะตาวางตามองมือซ้ายค่ะ Warrior two ค่ะหงายมือซ้ายขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกเหยียดแขนซ้ายข้ามศีรษะค่ะ มองลอดใต้รักแร้ซ้ายขึ้นบนเพดาน มือขวาจับข้อเท้าเอ้ยจับหัวเข่าได้จับ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกลดมือซ้ายวางพื้นด้านในเหยียดแขนขวาข้ามศีรษะแนบใบหู ใครได้สอดแขนซ้ายลอดใต้ขาค่ะ มือขวาอ้อมไปจับกับมือซ้ายค่ะใครไม่ได้เอามือขวาวางพื้นเหมือนเดิมเปิดไหล่ขึ้น มองข้ามหัวไหล่ขวาขึ้นค่ะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยืดขาซ้ายค่ะโอ้ยข้างนี้ตึงมากยืดไม่ไหว พยายามเหยียดขาซ้ายให้ตึงนะข้างนี้จะไปไม่ไหวใครไปได้ไปก่อนเลยนะ แล้ว คลายมือค่ะ ตั้งเท้าซ้ายคู่เท้าขวาค่ะ Downward facing dog ค่ะกดส้นเท้าลงติดพื้นหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆนั่งลงทับส้นเท้าค่ะเอา นิ้วโป้งเท้าติดกันนะแล้วทิ้งสะโพกลง กางเข่าออกให้หน้าอกลงใกล้พื้นให้ได้มากที่สุดแล้วเหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้าวางหน้าผากได้วางวางคางได้วางวางตรงไหนวางได้วางค่ะวางไม่ถึงไม่เป็นไรนะ ดูดาวสักครู่นะคะ แล้วค่อยๆเดิน ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะโยคะโฟล์ในวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ